โอ้ยมันแคบจะบุ โอ้เศร้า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 ขี้มัน สวัสดีครับ มื่อนี้ก็สีผ้ามารีวิวขนมนะครับ ขนมยุค 90 ตอนนั้นอยู่ประมาณม.3 ม.2 นี่แหละ คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะว่า จำได้ซ้ำนี่ตอนน้อยจำความไม่ได้แล้ว จะมารีวิวขนมที่แบบ กินในช่วงม.3 ช่วงม.2 ครับ เรา มาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ ก็มีขนมหยังก็ไปเบิ่งเลยนะครับ
A few moments later.
นี่แหละก็มีประมาณนี้แหละ ทาโร่ อะไรแกะ บักกะทิ เล่ ไดโนเสาร์ แคมปัส โมเมนโมเมนอย่าหลินอย่าหลิน เดี๋ยวสปอนเซอร์จะบ่เข้าเล่นหลายโพด
Okay.
ก็จะมารีวิวให้เบิ่งครับนี่ทาโร่ เห็นบ่ แต่มาบอกความว่าอันใดชอบที่สุดตอนนี้หน่อย มักมักนั่นนี่มีอยู่นั่นนี่มีอยู่ อันที่สอง ด้วยเพื่อน นี่ด้วยเพื่อน ต้องเฒ่าอีหลียังสิฮู้ด้วยเพื่อน มาโดนขนาด โกแก่ โกแก่ ตามเลยแหละอันนี้ก็ แม็กแจ็ค รสดั้งเดิม บ่มักปานใดนี่แต่ เป็นมาฮอดซุมื้อนี้อยู่ก็เดินโดนมัน นี่อันนี้ผมมักอันนี้แหละFF เนี่ย มะเขือเทศ มักขนาดแซ่บหวานหวานจุ่มสมเผ็ดๆนี่ หารสดั้งเดิมบ่ได้อันนี้เป็นรสหยังเนี่ย รสเอ็กต้าบาร์บีคิว
Okay.
เนี่ย ตามไปละ แต่ยังมาหอดซุมื้อนี้อยู่ซุมื้อนี้ เอ๊ะเปลี่ยนรสหลายรสละ นี่
Huh?
อัน ตัวสำคัญเนี่ย signature แคมปัส อันนี้หน่อยซื้อแล้วมีของเล่น ผมแกะออกมาหน่อยผมแกะมาเบิ่งเห็นบ่ ถ้ากระดีดเล่นตะกี้จำได้เลยมันจำคนได้อยู่ อันนี้ก็ไดโนเสาร์เห็นบ่ไดโนเสาร์ มีตัวนั้นตัวนี้ตัวใหญ่ตัวน้อย ตะกี้จำความได้ นี่แหละขนมไดโนเสาร์นี่แหละ เอามาแข่งกัน ผู้ใดทันก็สิรู้เนาะคนยุคนั้นสิรู้ดอกยุค 90แต่ยุคนี้อาจจะบ่รู้ละก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง
Okay.
ขนมนี้อยู่มาโดนครับผมจำความได้ว่าโดนแหละ ประมาณ 7-8 ปีได้ เป็นยุคที่ โอ้โห สุดขนาด ก็คือยุคนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้แหละ ประมาณที่เห็นนี่แหละ เอามารีวิวให้ซ้ำนี่หาได้ซ้ำนี่ ก็ อันนี้ที่มักเหรอ อันนี้ที่มักที่กินดูๆมันอาจจะเป็นพวกนี้ แล้วก็ นี่มั้ง3ตัวนี่มั้ง3ตัวเนี่ย มีเลื่อยเพื่อน มีรถอันนี้ มักขนาด ก็เป็นไดโนเสาร์ ก็มีประมาณนี้เนาะ สมัยนั้นก็ กินแต่ซ้ำนี่แหละ ก็มีหลายอย่างกว่านี้อยู่แต่หาบ่ได้มัน ร้านที่ไปซื้อมันอยู่ไกล ก็สิมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับก็ได้ตัวมาใหม่ ตัว ได้ตัวมาใหม่ ต่อไปก็จะเห็นตัวใหม่นี่นะบัดตะกี้บ่เป็นตัวจังซี่ตะกี้สิเป็นผ้าปูไว้ เปลี่ยนใหม่ละ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับก็ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โอ้เศร้าๆคลิปอ่ะ เอ้ยยังมาจบจ้า เอ้ยเดี๋ยว เนี่ย รีวิวเรื่องบูเบิร์ตเนี่ยคอปป๊อป นี่คอปป๊อป อยู่มาโดน เอ้ยยังมาจบนี่อันนี้ซิกเนเจอร์เลยนี่ อันอยู่โดนสุดนี่อันนี้อยู่โดนสุดไผท่านแน่นี่เห็นบ่ บายจบแล้ว
One, two, three, come on!
Come on, come on.